ครับ สวัสดีครับ หลังจากเราใส่หน้าต่างเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาทำ <coughs> taper กัน ขนาด สิบ มิลคูณสิบ มิลนะครับ บนล่างนะครับ แผ่นเนี้ย แผ่นเนี้ยจะมีทั้งบนและล่าง ทำไงครับ <coughs> ให้ไปเซฟเก็บไว้ที่ library นะฮะ เราก็ต้องสร้างโปรไฟล์มาก่อนนะครับ ก็คือ สิบ นะครับ แนวดิ่งนะครับ ไปทางขวา สิบ แล้วก็จบรูปสามเหลี่ยม นี่คือด้านบนนะครับ ในขณะเดียวกัน ดับเบิลคลิกขวา เราจะสร้างด้านล่างลงมา สิบ ขวา สิบ แล้วก็จบนะครับ นี่คือบนกับล่าง แล้วทำการเซฟไว้ใน Library นะครับ การทำ Library นี้ผมมีวิดีโอต่างหากนะครับ ลองศึกษาเพิ่มเติมจากวิดีโออีกตัวหนึ่งนะครับ ที่สร้างไว้ละ อัดไปละนะครับ ผมเก็บไว้ใน Office Tumcivil นะครับ พอดีบังเอิญสร้างไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบทิ้งนิดนึงก่อนนะครับ อ่ะ อ่ะ เอาใหม่นะครับ สร้าง new symbol T top นะครับ taper top ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกกดดัมโอเค new symbol ครับ คลิก T taper bottom enter เลือกเส้นที่ต้องการเซฟ กด bottom เลือกเป็นแบบดัมกดโอเค เราจะมี top กับ bottom นะครับ ลบทิ้งเลยครับ ไม่ใช้ละ เพราะมันอยู่ใน library ไปที่ tool ครับ ไปที่ architecture แล้วไปที่ general เราเลือกเหมือนเดิมครับ niche นะครับ niche ตรงนี้เอาออกนะครับ ติ๊กถูกไม่มี page label ไม่มี กด property ครับ เลือกเป็น shape แบบ custom แล้วก็ select geometry นะครับ เราจะเขียน top ก่อน ก็คือรูปนี้ กดโอเคครับ นะครับ จากนั้นครับ สิ่งที่ต้องกำหนดก็คือความสูงนั่นเอง กด high นะครับ แล้วก็ไปยืมไปขโมยค่าความสูงเข้ามา นะครับ ขโมยค่าความสูงเข้ามา นะครับ ก็จะได้ว่า top level ของตัวสามเหลี่ยมเนี่ยอ้างอิงตรงนี้นะครับ ที่ ศูนย์ ศูนย์ ไม่มีการ offset แล้วความสูงตามกราฟิก หรือตามโปรไฟล์ที่เราสร้างไว้ เสร็จแล้วก็กดโอเคครับ กดโอเค เราจะทำการวางนะครับ เราจะวางเขายังไง วิธีการก็คือผมมักจะไม่วางที่ตรงนี้นะฮะ จะไม่วางตรงนี้หรือตรงนี้ ผมจะมาวางขอบครับ วางขอบอย่างนี้ก่อน นี่ฮะ วางอย่างนี้เลยครับ แล้ว enter นะครับ แล้วลองกด เอฟ สี่ ดูครับ นะครับ แสดงว่าผมวางขอบผิดด้านนะครับ ถ้าอย่างนี้นะฮะ วางขอบผิดด้านนะครับ วางขอบผิดด้าน แสดงว่าผมจะต้อง <coughs> ขอบมันต้อง taper ทางนี้ อันนี้ อันนี้สาธิตวิธีการแก้ไขให้ด้วยเลย จะได้ไม่ต้องแก้ไขตัวโปรไฟล์ที่เขียนนะครับ เราลองดูอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือถ้าเราไม่ rotate นะครับ เรามาวางขอบด้านนี้ดู คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็ enter ว่าถูกไหม อ่า ด้านนี้จะถูก เห็นไหมฮะ ด้านนี้จะถูก ด้านนี้จะผิดนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็แล้วแต่ผู้ใช้เขียนโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ผู้ใช้เขียนโปรไฟล์ ผมต้องการ delete ด้านที่ไม่ใช้ ก็คือด้านที่ผิดออก แล้วผมทำไงครับ ผมก็ทำการ move ครับ move ตัวนี้ให้เข้ามุม นี้นะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ จากนั้นใช้คำสั่ง stretch ครับ stretch เลย ไปจนเท่าไหร่ครับ สุดแผ่น เราก็จะได้แผ่นที่ลบมุมบนนะครับ เหมือนเดิมครับ จะโชว์หรือไม่โชว์กราฟิกตรงนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่การปรับมุมมองนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้อีกนิดหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้เล็กๆน้อยๆนะครับ จะปรับหรือไม่ปรับก็ได้นะครับ แล้วแต่ตัวนี้ให้เห็นภาพว่าถ้าปรับทำยังไง เห็นไหมครับ สีไม่ต้องซีเรียส มันขึ้นอยู่กับเบอร์ปากกาที่เราวางนะครับ เบอร์ปากกาที่เราวางนะครับ แต่ตัวนี้ผมอาจจะไม่ได้สาธิตเรื่องเบอร์ปากกานะครับ แต่ว่าคือให้ให้เข้าใจว่าสีต่างๆเนี่ยอยู่ที่เบอร์ปากกาที่เราวางนะครับผมนะลองเล่นดูนะครับ การใส่ด้านบนนะครับ การใส่ taper ด้านบน เดี๋ยวเรามาว่าคลิปต่อไปด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ